เชิญเลยเชิญเลยด้านหน้าเลยค่ะ
มาข้างหน้าเลยลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เธอ
อะไร
เปลี่ยนที่กับฉันไหม
คือไม่ต่างนะอยู่ฝั่งนู้นแล้วอยู่ฝั่งนี้นะ
นี่ฉันเหมือนแม่เขาเลย
นั่นน่ะสิ
ตายละ
อ่ะวันนี้ทั้งสองคนนะคะ ก็เรียกว่ามาร่วมกันที่จะมาทำสิ่งดีๆในวันนี้ เพราะว่าเล่าให้น้องนนท์ฟังไปเมื่อกี้เหมือนกัน ว่าเด็กๆเนี่ยเขาต้องไปใช้กระปุกใส่น้ำมันใส่ผม
ถูก
ใส่ข้าวไปกินที่โรงเรียน เราได้ฟังอย่างนี้แล้วเรารู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ พูดได้ว่าสะเทือนใจเหมือนกัน เพราะว่าไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเด็กๆต่างจังหวัดเขาจะต้องลำบากกันขนาดนั้นนะครับ แล้วผมคิดว่ามันเป็นโครงการที่ดีมากๆที่แบบ จะมามอบของข้าวให้น้องๆมีสุขลักษณะอนามัยที่ดีครับผม
จ้ะ ใช่เนาะ
นะคะ
เราถือว่าเรายังมีโอกาสหรือโชคดีกว่าเด็กๆอีกหลายคน
เยอะเลย
เยอะเลยในที่นี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีอะไรที่มากกว่าเขาเราก็แบ่งปันให้กับเขาได้
จริง ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วนะคะแล้วน้องเบลล่ะคะยังไงดี
นะคะ
ค่ะ
ชอบกันได้ฟังโครงการนี้แล้ว
คือตอนแรกที่ได้ยินว่า ทานข้าวถุงพลาสติกรู้สึกตกใจมากเพราะว่าถุงพลาสติกไม่ใช่ว่าเขาจะเอาถุงใหม่มาใช้ มันอาจจะเป็นถุงที่ถุงใส่กับข้าวของเขาที่ใช้แล้ว
ใช่
มันอาจจะใช่มันอาจจะใช้มากกว่า
ใช้กันอยู่ทุกวันนะเนาะ
2-3 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบไม่อนามัยแล้วก็ไม่ หมายถึงมันไม่ดีต่อสุขภาพของน้องๆเขาเลย
ภาพ นะคะ
ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมบริจาคของข้าวเพื่อหนูนะคะวันนี้
เนาะ
ใช่แล้วนะคะของข้าวของน้องเนาะก็คือ ร่วมด้วยช่วยกันทุกคน
ใช่และเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็คงต้องขอแรงทั้งน้องนนท์แล้วก็น้องเบลด้วยนะคะ
นะคะ นี่เราให้น้องเขาถือกล้องเลยเหรอคะ
ได้เลยครับ
เรา
ตอนนี้เลยไหมคะ
ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ รบกวนเดี๋ยวเราให้พี่เขาช่วยถือกันด้วยก็ได้นะคะใครอยากจะบริจาคนะคะสามารถที่จะมาร่วมกันบริจาคให้กับ กล่องข้าวของหนูกันได้
ค่ะ ได้เลยงั้นเดี๋ยวให้น้องเบลเชิญชวนพี่ๆน้องๆนิดนึงค่ะนะคะช่วยกันบริจาค
ค่ะ ก็อยากจะชวนพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ที่มาหาทุกคนวันนี้นะคะ ก็ช่วยบริจาคของข้าวให้ด้วยนะคะ
เย้
น่ารักมากโอ้โหอ้อนขนาดนี้
คนละนิดคนละหน่อยก็ได้นะ
อ้อนซะขนาดนี้ นะ ตามกำลังตามกำลัง
ก็นะครับอยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับช่วยบริจาคด้วยนะครับผมก็ใครที่บริจาค
ตามกำลังเลยนะคะ